อันนี้เป็น นาวาร่า NP สามร้อย นะคะ remap มา boost ยี่สิบห้าใช่ไหมคะคุณลูกค้า อาการก่อนมา
ครับผม ก็มันก็ลื่นๆนะครับ
คลัตช์ลื่นแล้วก็แข็ง
ใช่ ใช่อาการแข็งมันก็ไม่ไหม้
ตอน อ๋อ ตอน ตอนแรกมาคลัตช์แข็ง แล้วความรู้สึกตอนเนี้ย
ใช่
เหยียบเป็นไงมา
นิ่มครับนิ่มนุ่มกว่าเก่าเยอะเลย
อันแต่อันนี้เป็นหวีสองชั้นนะ เพราะว่าตอนแรกพี่มาคือผ้าผสมหวีชั้นเดียวเป็นเดิมๆเลยใช่ไหมยังไม่เคยเปลี่ยนคลัตช์
ใช่ครับ ครับผม
แต่ตอนนี้ใส่เป็นผ้าผสมเกรดพรีเมียมกับหวีสองชั้นสเต็ปนิ่มนะคะ ลองเหยียบดูเลยค่ะพี่
นิ่มครับเนี่ย
เหยียบมันนิ่มไหมนะ
นิ่มครับ
ลองเข้าดูทุกเกียร์เลยค่ะว่าเข้าเกียร์ง่ายไหม
เข้าง่าย
แล้วก็ปิดประตูเดินหน้าถอยหลังเลยค่ะ อันนี้เป็นผ้าผสมหวีสองชั้นนะคะ เป็นเกรดอย่างดีเลย สั่นไหมพี่ ตอนแรกที่หนูบอกสั่นนิดนึงอ่ะ มีไหมสำหรับพี่อ่ะ
ไม่มี
ไม่สั่นเลย เรียบร้อยค่ะ จบงานนาวาร่าค่ะ ขอบคุณค่ะ